ป้าหลีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่หกสิบเก้า
หกสิบเก้าแล้วป้าหลีขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้มานานหรือยัง
โหขายร้านร้านหลายปีแล้วเพิ่งย่างได้สักไม่ถึงครึ่งปีอะ ยังกลับมาขายไหมขาเดินไม่ไหวเมื่อก่อนขายเย็นตาโฟเนื้อเปื่อยอะไรทุกอย่างราดหน้าทุกอย่างเลยขายข้าวด้วย
อืม อืม
นี่มันเดินไม่ไหวก็เลยยุด ยุดมา ก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ที่เริ่มขายก๋วยเตี๋ยวแห้งข้างถนนน่ะนี่ได้เงินลุงตู่เนี่ยเลยจ้างมาทำเพิงสงหลานเรียนแม่มันตาย แม่มันเสีย
อืม
แต่ก็หกศูนย์อ่ะมีสามสาวอ่ะขยันเลี้ยงกันจริง
หลานกี่คนนะ
หลานที่เลี้ยงเลี้ยงสามคนเนี่ย เอาหมูแดง ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วก็ถ่ายรูปอย่างดีเลย ทำเองหมดเลยทุกอย่าง พริกเพิกอะไรคั่วเองหมด
ตอนแรกๆหนูยังเห็นเต็มเต็มเต็ม
มันจะตัดตอนให้หมู
อ่า อ๋อใช่
มาที่ไรได้